ถ้ายิ่งบุกนี่กลัวควย
ด่านอะไรวะ
มาได้ด่าน
มากเลย
ด่านนี้คือด่าน
โอ้ได้กัน
มึงยังจะถาม
มาได้ด่านนี้ครั้งแรก
วีเฮียโชคดีโชคดีไอ้เฮียได้กันได้กันไอ้สัตว์
อีกว่าเดินอะไร
มันเป็นยังไงอะด่านมันไกลไหมนะ
ได้กันอีกแล้ว
ด่านมันหัวควยสุดๆเพื่อนถ้าเป็นฝั่งบุกอ่ะคือฝั่งกันแม่งมีกำบังหมดเลยฝั่งบุกมึงวิ่งลานโล่งๆเข้าไป
ได้กันอีกแล้ว
ขนาดนั้นเลย ด่านนี้เล่นสไนได้ไหม
ได้ด่านนี้เขานิยมสไนเลยแหละ
<laughs> สวรรค์ของสไนเลยมึงไปเล่นเลยเด็ก
สวรรค์ของสไนเลยแหละอันนี้กูบอกเลย
ขนาดนั้นเลย
เออไปเลย
เออก็เดี๋ยวดูด่านดิฝั่งโน้นแทบจะไอ้นี่เลยยกพลขึ้นบกอ่ะวิ่งเรียงกระดานมาให้ยิงเลย
ทำเหมือนมึงไม่เคยมึงจำด่านนี้ไม่ได้อะ
เอ้ยกูจำไม่ได้จริงจัง
นี่ไงเดี๋ยวเองลองเข้าไปที่เองเล่น
ก็ด่านที่มึงมาเล่น
อ๋อกู
คาบินนะ
กับกูกับไอพีไง
เห็นแล้ว
ที่เองเล่นคาบินแล้วเองบอกปืนอะไรไปยิงไม่ได้
ไอ้
กูจำได้แล้วไอ้ด่านเหี้ยนี่นี่เอง
แหมบอกจำไม่ได้
จำได้ยังจำได้แล้วใช่ไหม
ไม่ตอนดูจากภาพที่สูงแม่งนึกไม่ออก
ความจำดีขึ้นมาเลยใช่ไหม
แต่เป็นความจำอันเลวร้ายนะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
งานมาร์กอะไรอ่ะ
รถถังไง เออ
โอเค
แม่งมีคนยิงรถถังอยู่คนเดียวอีกแล้วไอ้โอ้ทั้งตี้มีคนเล่น engineer อยู่สี่คนดีชิบหาย
โอ้ย
รถถังมันจะพังแล้วเด้อเหลืออีกนัดหนึ่ง
โอ้
เออเดี๋ยวกูรอเครื่องเปี้ยงให้เพื่อน
ไอ้เหี้ยมันหนีไปแล้ว
ถ้า
เอ้ยอย่าหนี
มันมาทางนี้นะ
สวัสดี
กูสามารถเครื่องลูกเปี้ยงให้ได้
อย่าหนีโอ้ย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 กูตาย
มันอยู่ตรงไหนวะ
เอ้ามาชุบกูทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้โง่
อย่าหนี
ขวาไม่มีใครมาเลยวะขวากูคุมไว้หมดเลย
อย่าหนีนะ
ไอ้เหี้ยกูตายกลางไอ้นี่กลางถนนแม่งยังวิ่งมาชุบกูไอ้โง่
ใจไงเพื่อนอย่าไปด่าเขาเลย
โอ้ คุณเดช
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
สีเดชคุณเดช
ใจเขามา
มาพี่ดีกระสุนอยู่
เออ
โอเคมาแล้วน้องรัก
ขอบคุณครับ
แอสซิสไป 3แล้วกูเพิ่งฆ่าได้ตัวเดียวเอง
โอ้ วิ่งมาชุบกูแบบยิ่งวิ่งมาชุบกูแบบโง่ๆอีกแล้วไอ้โง่คนเดิมเลย
เออ
ไอ้โง่
ไอ้โง่ไอ้เหี้ย
โอ้
ทำไมมึงจะต้องไปก้าวร้าวใส่เขาด้วยมึงใจเย็น
เขา
ไอ้เผยมัน
โอ้
อุตส่าห์ชุบ
เยอะกันอะ
โหมึงดูสภาพดิไอ้เหี้ย
โอ๊ย กดเออ
เออเออ
แม่งกูกดผิด ได้เวลาไปเกิด
โอ๊ยกูโดนสไนยิงเพื่อน
รถถังพังยัง
ว่ะ
ยัง
อย่าง แม่งขับวนอยู่ตรงนี้
พังแล้วว้า
อ๋อพัง
เย้พัง
ไปแล้ว
แล้วใช่ไหม
แล้ว
โอเค
สุดยอด
วู้
โอ้โห เอ้ยตรงรถถังพังเพียบเลย
ใช่เลย เหมือนไอ้นี่อ่ะพอรถถังพังปุ๊บเหมือนเพิ่งแตกรังอ่ะแม่งออกมาจากรถถังเต็มเลย เออเนี่ยแม่งปาระเบิดกันในเหี้ยบ้านเล่นประทัดอ่ะ บ้านขายประทัดได้ดิ
เออ
เฮ้ย
อันนั้นไข่วะสุดขอบแบบนั่นน่ะ
กูเอง
ไอ้เน็ก
อ๋อเน็กทางขวามือมึงอะมีสไน
เน็กขวามือมี snipe นะ
ไหนวะอ๋อโอเค
โอ้
เรียบร้อยแล้ว
อ้าวเฮียลาดกูนี่กูยิงเม็ดแรกมึงยิงเม็ดสอง
ขอโทษ
หมายถึงมันเรียบร้อย
เฮ้ยทีมเวิร์กว่ะ ได้ดิ
อ๋อ
ก็มันกระโดดกูก็ว่ามันวิ่งกระโดดทำเหี้ยอะไรวะทนายอะไรของมันวะกูก็งงๆอยู่
โอ้มาร์คแมน
snipe มันชื่อ Z93 เฮียอะไรสักอย่างอะเป็น bolt action เหมือนกัน
เฮ้ยเอโดนแล้วนะเอนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอจะครึ่งหลอดแล้ว
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอโดนแล้ว เฮ้ย ครับ สวัสดีครับ โอ้โหอยู่ในท่อไอ้เหี้ย หนูท่อ โอ้โหไอ้โง่มึงไม่เห็นเหรอว่าเขายิงกันอยู่ไอ้เหี้ย
เจ คุณเอ็กเห็นปะตรง
ที
โอ้เรียบร้อยหมดสิทธิ์แล้วครับ
ไอ้สัตว์มึง ไอ้เหี้ยใครสอน
ว้าคุ้มกันด้วยว้าทำไมมึงวิ่งยิงอย่างนี้ว้า
ไอ้เหี้ยนี่เล่นหมอว่าไอ้เหี้ยไม่มึงก็เห็นอยู่ว่าไม่ยิงมาไม่วิ่งมาชุบกูแบบยืนชุบเลย โคตรเหี้ย
ว้าทำไมไม่ช่วย
เห็นเราทั้งแมปแล้ว
ก็ถูกแล้วไงก็หน้าที่หมอก็คือช่วยชีวิตผู้คน
โอ้โหฝั่งนู้นไม่ยืนหัวโดยิงเข้ามาไอ้เหี้ย แทนที่จะ หลบมาชุบแม่งยืนชุบให้เขายิงเลย
รถนะรถมารถมา มันเอารถมาแล้วนะ
ฝั่งไหน
ฝั่งขวา
ขวาซ้าย
ฝั่งขวาขวา
เนาะ
ขวา
ขวาตรงซากรถถังอะ
ที่กูปิงใช่ไหม
อยากได้เบียร์คอนจังเลย
เนี่ยมันเมื่อกี้ล่าสุดกูเห็นทางเนี้ย
ไม่เบียร์เลย
ให้เดี๋ยววางเกิดให้เหี้ยแต่เกิดตรงไหนไม่รู้นะวางไปก่อน
วางไปก่อนเขียนวิ่ง
เออ ไอ้เหี้ยรถไปไหนเหรอวะรถไม่เท่าไหร่กูหา sniper เหมือนกันขวามือเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ย
ไอ้นี่กูเจอรถมาแล้วรถมันอยู่นี่
ไหนวะ
ชิบหายละที่กู mark เนี่ย
กูเกิด
โอ้
ตายอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ไอ้เหี้ย
เอ้ยเกิดไม่ทัน
ขวามือเพียบเลย
โอ้มันเอาโล่มาไอ้เหี้ย กูตาย
แม่งเอาคนมาปล่อยไอ้เหี้ย รถอ่ะ
เอาโล่ เอาโล่มัน
ขวามือเพียบเลยนะเว้ยตรงกระสอบอะ แตกแล้วกู
รถมาแล้วรถมาแล้ว
โอ้ย
บนสะพานบนสะพาน
โอ้ยสไน
แกเอาโล่มากูตา
ยิงก
สะพาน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 
ู เออกูรู้กูอยู่ข้างล่างไอ้เหี้ย
เอาโล่มาดันกูกูจะทำยังไง
สงสัยต้องปืนกลว่ะกูเป็นนางฟ้าไม่ชอบใช่ไหมชอบให้กูใช้ปืนกลใช่ไหมไอ้เหี้ย
เอ อผัก กูยิงรถผ่านกูยิงรถอุ้ยกูยิงรถมันได้
ไม่ได้พูด
เออกู
แต่กูจะตายแล้วเนี่ย
แต่เป็นรถ AV
ตาย
ไอ้เหี้ย
นะไม่ใช่นี่ไม่ใช่รถถัง
ตรงนี้นะตรงที่วาง mark อะ
กำลังไป ไปไม่ได้ กูดาว มาแล้วเขาว่าเอาบัฟไป เฮ้ย
ตรงศพคุณไบร์ทตัวหนึ่ง
สไน เออ ว่าพี่ตุย
โอเค
จากไหนไปเนี่ยโอ้สไนโอ้โหซ้ายเราเพียบเลย
โอ้โหแล้ว
เว้ยยืนไว้ก่อนกูมาแล้วไอ้เหี้ย
หาแย่งกูช่วยอีกเหี้ย
อะไรไม่รู้แต่กูวิ่งแล้วจังหวะนี้ใครจะอยู่ก็อยู่แต่ไม่ใช่กูแล้วหนึ่ง เฮ้ยไอ้เหี้ยใครมันหน้าด้านล่อนลงมาวะ มึงก็มึนเกิน เฮ้ยลงตรงนี้มาช่วยพี่ด้วยวะไอ้เหี้ยกูโดนฮุกา
โอ้
ไป
โร่
ไป
โอ้ไปไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไปก่อนคุณเอก
ในท่อเลยในท่อเลย
รถมันอยู่ไหนวะไป
ตายก่อนคุณเอก
กูกลับมายึดสะพานแล้วเนี่ย
กูรู้ว่ามึงต้องช่วยกู
นู่นนู่น
โอ
มึงเป็นหมอมึงต้องช่วยกูแหละเออ
สุดสะพานนู่นสุดสะพานนู่นมีสไน150โอ้ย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 
เคเดี๋ยวกูวิ่งไป กูเห็นละสไนด์อะ
กระโดดที่อะไรบ้างวะเนี่ย ขอเวลาเลย
เออ
ไหนละบี
แม่งกับสไน
ที่อะไรบ้างวะเนี่ย หนัวไปหมด
รถไปไหนวะ
เป็นผงชุบ คุณเอก
ฮะ
ไม่เป็นไรเลยเฉย
ฮะ อะไร
เออนั่นน่ะดิ
แม่งอย่างนั้น
ข้างหลังพี่
อย่างนั้นเลย
หลังพี่หลังพี่อ่ะพี่เน็ก
พี่โดนแล้วพี่โดนแล้ว
ไม่ใช่หลังแน่ๆละ
ซ้ายพี่
โอ้แล้วชอบจริงๆไอ้การยิงมั่วแล้วโดนกูเนี่ย
โอ้แม่งยิงกูอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไหนลองดูดิ
เฮ้ยลองดูนี่คืออะไรยิงมั่วคือ
โอ้ย
เออยิงมั่วคือ ไอ้ตัด ไปแลกกัน
ภูมิใจมากยิงมั่วโดน
เฮ้ยบีโดนแล้ว
เก๋เก๋
เออ
เก๋ละโอ
ไอ้เหี้ย้
กูจะมา
มันตายกูก็ตายไอ้เวร
เออพอดีแหละ
กูยึดสะพานอยู่
มาร์กหน่อยมาร์ก
เดี๋ยวขี่
กูไม่ให้แม่
หน่อย
มาแทนที่กูเลย
งขึ้นมาเนี่ย เฮ้ยพอดีอะไรเน็กไม่ได้
มันต้องได้แหละ โดนยิงจากไหนวะ
เว้ยมาร์กหน่อย
เฮ้ยข้าง
โอ้ย
ไอ้เหี้ยจุดกูไม่เห็นเลยเพื่อน
เข้าว่ะ
อืม ไม่ทันแล้วตายแล้ว
ตายอย่างเดียว
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยพวกมึงพากูไปอยู่ที่ไหนกันวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยตรงนี้ก็มี
หมอนนี้
ใต้สะพานไง
เออ
สะพานเหล็กไงเพื่อน
เออ เหี้ยนัวจังวะ
สะพานเหล็กเหรอซื้อของ <laughs> ซื้อของเหรอ
อืม กูอยู่ตรงสะพานเหล็กไงเพื่อน
ขาดซื้อของ
บีโดนแล้วนะ กูว่าน่าจะแตกว่ะงานเนี้ย
มันนัว
รถ
รถ แม่งเข้ามายิงรถเรา ไอ้เหี้ยยอมไม่ได้
ห้าวจังเลย
โอ้ย
บีกำลังโดนนั่นน่ะหนักเลยเพียบ
ไม่นะบี ตัว
โอ้รถ
โหรถถังที่
รถเหี้ยมากเลย
มึงเอาระเบิดไปแปะมันดิ
ไม่มีในเรื่องของเรื่องอ่ะ
พยายามอยู่
เดี๋ ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง
สักทีเนี่ย
ไม่โดนไอ้เหี้ย
ไม่ได้เลยเหี้ยรถไอ้นี่ละเพื่อน
ไปเลยไปเลย
รถมันไปแล้ววะ
อ้าว
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ไปละจ้า
อืม
โดนยิงแล้วแม่งหลุดไอ้นี่ หลุดจากไอ้ skill ulti กูอะ ตำรวจนำวิถี โคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยกูรู้แล้ว
ไม่งั้นกูก็ได้รถมันแล้วเมื่อกี้
รู้ว่า
แม่งมันโดนอีกนัดเดียวก็พังแล้ว
ไม่รู้ว่า กูเล่นหมอไม่ได้ด่านเนี้ย
อันนี้ไอจี เผื่อมึงอยากดู ไลฟ์ทิ้งไว้แล้วกัน
กูก็
แถว
กำลังเข้าเกม
นี้พอได้เนี่ยแถวนี้พอได้มันต้องถ้ามันจะมามันต้องเข้ามา
ฮาไง เผื่อได้หนึ่งฮา
อันนี้เป็นไอ้นี่ในอาคาร
ว้า
ขวากูเพียบเลยเฮีย
อ่าไม่ต้องชุบเดี๋ยว
เอ้ยกำลังจะชุบ
โอ้ย
ไม่ได้เน็ก
ได้
ได้ดิ
รถเข้าไปแล้วนะในฐานอะ
ชุบ คุณเด็กเขามีสโมกไหมอ่ะ
รถเข้ามาแล้วรถเข้ามาแล้วรถเข้ามาแล้ว
สมองไม่ใช้ว่ะ
ทำไมถึงไม่ใช้
โอ้ยไอ้เหี้ย
มันไม่มี
เดี๋ยวกดไปอีกหนึ่งกูจัดไป
มีตัวคุณเด็กมีสโมก
ไอ้สีสองโดนแล้ว
ไม่มีมี
ที่เรามันไปไวจังวะไอ้เหี้ย
ยังไม่ไปไวเลยกูก็ยังยิงอยู่เนี่ยเออกูแตกละ
กูจะยิงไอ้นี่
หมายถึงสีสองอะ จะครึ่งหลอดแล้วเพื่อน
อ๋อ
ก็มันไอ้นี่มันขับรถเข้ามาตรง C2 เลยอ่ะ จะยิงก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย
เออกูเห็นรถมาแล้วล่ะแป๊บนึง
หายแล้วโอ้โหกูเกิด
สีสองโดนละ ยินดี
ไม่ทัน
โอ้ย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 
ด้วยนะ ว่าในห้องมี
โอ้ ตายแล้ว
จอเพิ่งเห็นเหมือนกันวะ
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ที่กูไม่เอาไอ้เหี้ยอะไรเลยไอ้สัตว์
แม่งไปออกันอยู่ C1 ดีจริงๆเพื่อนเรา
ทีมกูเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งทิ้งซีสองไอ้สัตว์
อืม
โอ้ย
ไป
ใครแม่งขับรถถังแล้วแม่งไม่ไปขับตรงไอ้นี่วะกูถามจริงเลยนะอันเนี้ย
เวลาเล่นรถถัง แบบรถ
อืม
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ฝั่งตรงข้าม ฝั่งฝั่ง
รถ
ฝั่งตรงข้ามนี่คือเวลาเล่นรถถังนี่เขาช่วยกันดีจังเลยวะฝั่งกูเวลากดเล่น ทำไมมันไม่ช่วยกูเลยวะ
อย่างนี้แหละไอ้เหี้ยมันแบบมีแต่คนเล่นรถถังโง่ไอ้เหี้ย
เล่นเล่นไม่ได้อย่าหยิบขึ้นมาเชียวนะไอ้เหี้ยรถถังกูควยพันไอ้สัตว์
อืม
ข้างบนชั้นสองเพียบเลย C2 อะ ตรงนี้สามสี่ตัว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
กูมาแล้ว
สี่ตัวนะ วางระวังบนหัวนะตรงกระจก
เอาโอ้ยไอ้เหี้ยมันโอ้โห
โอ้ C1 ก็มี
โอ้
ไม่ทัน
C1 ก็มีรถ
แม็กหมด
โอ้ยแม่งขับรถเข้ามาไอ้เหี้ยชน โอ้ยเบื่อว่ะไอ้เหี้ย
อะไรอะไรไอ้เหี้ย
คุณเน็กคุณเน็กตรงนี้
จะแตกแล้วสองจุดเลยเหรอวะ
โอ้
รถไอ้นี่รถอะไร
พี่ขอโทษมา
โอ้
วะรถวางจุดเกิด C1
พี่มองไม่เห็นปิง
เชี่ยกำลังไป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 
รถวางจุดเกิด C1
C1 อะ
ผมว่าระบบเกมนี้ยังไม่ค่อยดีอะ
เออมันไม่ชัดอ่ะแม่งคุณในทางนี้แม่งกลัวกูจะเห็นคือกูเห็นแล้วกูตายโคตรเหี้ยเลย
โอ้
ทำไม
ย
ดีจังวะ
เอ้ย
อืม
โอ้โอ้โหโอ้
เออ
โอ้โห
ไปเล่น Call of Duty นะเติมโล่
โอ้โหไม่ตายด้วยเหี้ย
ตีหนึ่งก็ไปแล้ว
โอ้ยเหี้ย
ยิงดีด้วยเหี้ยเมื่อกี้
reload
ไม่ตายได้ยังไงวะ
โอ้
ไม่เอารถไปซ่อมไอ้เหี้ย ดี
เคลียร์แล้วเพื่อน
เออ โอ้
เออ
แล้วมันยิงจากไหนวะ
สองสาม โอ้โห
อ่ะมันยิงจะมาไอ้สัตว์
มีคนเป็น engineer อยู่3คนตีเราไอ้เหี้ยแล้วอีก2ตัวเป็น bot ดีจริง
เหี้ยเอ้ยบอทเหรอโอ้ไอสัตว์ใช้ได้ดิเหี้ย
ถ้าอยู่ท้ายตารางก็มีเปอร์เซ็นต์เป็น bot สูงอะ
ใช้ได้ดิเฮ้ย
โอเครถพังรถพัง
วาวาทุบสวย
เอา วิ่งเข้ามาแล้วนะ
แป๊บนึงอ้อมอยู่อ้อมอยู่
เออ
ไอ้เหี้ยจะตายตัวหนึ่งแล้ว
reload
หมายถึงซี
C1อะ
วานในสโมกมีเลยมีเลยตรงปิง
ตรงเนี้ยหน้าประตูหน้าประตูหน้าประตูสองตัวสามตัวเลยหลังกำบัง
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วโอ้ยไอ้เหี้ย
C1 ข้างหน้าเพียบเลย
ตายแล้วตายแล้ว
มีคนมีตัวเข้ามีตัวเข้าขวามีตัวเข้าขวา ชั้น2
โอเค
โอ้ควา
ชิบหายละ
กำลัง
ย พอตีหนึ่งไปแล้ว
ไอสัตว์ timing
เรียบร้อย C1 ไปแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งไม่ใช่แค่ข้างล่างแล้วโอ้โห
timing
ข้างบนด้วยมันเข้ามาข้างบนแล้วเพื่อน
ไม่ทันแล้วเพื่อนกูแตกแล้วแตกคู่ไอ้ไบค์เลย
เฮ้ย C2 C2 ถ้างั้นเรากลับ C2 กลับ C2 เลย แม่งไม่มีใครวางไอ้นี่หรอวะ C2 C2 เค
Objective Charlie 1 lost.
ให้มันเอา C1 ไป ไอ้เหี้ยขึ้นไปดิชิบหาย
มา C2 แล้ว
กูอยู่ที่สองละ
มาแล้วนะ
โอเค C2 ยึดได้ C2 ยึดได้
ยึดอยู่ยึดอยู่
เออไอ้เหี้ยก็แรกมันก็แรก ดีจริง
ยึดสองอยู่ยึด C2 อยู่
ไอ้โง่มึงมาชุบกูอีกแล้วไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องมาชุบกูเลยได้สัตว์ ไอ้เหี้ยตัวเดิมๆหน้าเดิมๆชื่อเดิมๆไอ้เหี้ย
เป็นอะไร
บอทชุบไง
แม่งไอ้เหี้ยขยันชุบเหลือเกินไอ้สัตว์
โง่โคตรโง่ขนาดบอทชุบมันยังไม่ชุบโง่ขนาดนี้เลย
เฮ้ยหลังตีสองนะ
เฮ้ยกูเพิ่งยึดเมื่อกี้มึงเอาอีกแล้วเหรอ
เออใครก็ได้ไม่ชุบกูหน่อยหรอกูสามีสโมกให้
โอ้โหซ้ายขวาเลยเหี้ย
หม
อ๋อ
ดแล้วว่ะ ไปแล้ว
โอ้เพียบเลยเพียบเลยหน้าซีสองเพียบเลยนะ
เอาครับพี่
ใครมีกระสุนให้บ้างอ๋อนี่ไงผม
โอ้โหอันนี้ กูนึกว่าเพื่อน แม่งไม่น่าคานเลยกู บัฟหมู่
โอ้โห
โอ้อะไรมาร์กอะไรไปกินบ้าง
ขึ้นชั้นสองดีกว่าชั้นสองแม่งเล่นง่ายกว่า
กูยิงอยู่เพื่อน กูยิงอยู่เพื่อนซีสอง
กูตายแล้ว
ใครมีสโมกบ้าง ไม่มีก็ดึงสดแม่งเลยไอ้เหี้ย
เอางี้เลยเหรอเพื่อนดึงก็ช้ามึงใจจริงหน้าประตูเนี่ย
เออ
โอ้เฮ้ยหลังเข้าแล้วเพื่อนตรงปิงกูเลย
โอ้ยเหี้ยกูวิ่งวนอยู่เนี่ยไอสัตว์ ไม่รู้จะโดดไปไหนเลย
ตายตายตายตรงนี้เอ็นเน็กปิงตาย
อย่างขี้เหร่มันยิงให้ได้อีก87ตัวให้มันเหลือ100ถ้ามันยึดได้ก็200แล้วก็ไปวัดกันอีก2จุดสุดท้ายเอาไอ้เหี้ย
อืมนิดเดียว ตรงศพวานะตรงศพวานะ
โอ้โอ้โอ้ไอ้เหี้ย โอ้ยฝั่ง ตรงเน็กตรงมึงเลยโอเค
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ โอ้โหแม่งรถเลย
โอ้ยเหี้ย
ตรงฝั่งกูมีฝั่งกูก็มีระวัง
กูแพ้ไอ้นี่ว่ะลูกซองว่ะไอ้สัตว์
รอยาก วิ่ง
มันให้กูแค่ 2 เม็ดเลย
โอ้โหรถไม่มันเอารถเข้ามา
เฮ้ยถ้าซีนี้ไม่ได้ไปซีหนึ่งไปซีหนึ่งไปซีหนึ่งได้นะ
ไปเลยไปเลยไปเลยกูยันอยู่กูยันอยู่
เกิดที่เอ็นเน็กเกิดที่เอ็นเน็ก เกิดที่เอ็นเน็ก รถอยู่นี่โอ้ย
โอ้โหเหี้ยนอน ระวังตรงนี้นะ
ได้อยู่
รถที่วามา
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างพวกมึงเพียบเลยนะ
ทีสองได้อยู่
เออ
ซีสองอ่ะ
ทีส
กูยิงแล้วกูยิงแล้วกูยิงแล้ว
องได้อยู่
เออ
โอ้ยหลัง
โอ้โห
กูเออแม่ง
เหี้ยกูกดเกิดซีสองแม่งเกิดไกลจังวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหมอบหับพ่อ วาย หมอบแล้วแม่งไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยยืน
ไอ้เหี้ยตกใจหมด
แม่งแทบจะเหยียบหัวอยู่แล้วเมื่อกี้ ทีสองเสียแล้วเพื่อน
ทีหนึ่งอะดูดขึ้นได้ไหม
ซีหนึ่ง ซีหนึ่งได้ยากแล้วแหละ เราไม่ได้ไปโถม C1 ว่ะ แต่ C1 มีรถอยู่
ซีหนึ่งซีหนึ่ง ซีหนึ่งซีหนึ่งยึดไม่ได้
โอ้ยได้บุญ
งั้นกูไปอ C1 ละเฮีย อยู่ที่ว่าจะทันไหมแค่นั้นละ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่เข้าใจแม่ง
ไม่ทัน
ไม่ทัน
กลับมา 200ไอ้เหี้ยยากละจุด
โอ้
ยากแล้ว
สุดท้าย200เกือบ300ตัวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย จะหมอบทำส้นตึกอะไรวะหมอบปุ๊บแม่งมองไม่เห็นตัวที่แม่งวิ่งมา แล้วมันก็ยิงกูสบายเลยแม่งยืนอยู่บนหัวเพื่อนไอ้เหี้ย
อืม
ไอ้โง่
เกมนี้แม่งเข้าใจเด็กแม่งเล่นเยอะไอ้เหี้ย
เอือ
เกมฟรี
ความคิดไอ้ความอ่านมันไม่เท่าเราไอ้สัสเอ้ยไอ้พวกเด็กเหี้ย
แม่งยืนโฮก็ดีอยู่แล้วแท้ๆก้มทำส้นตึกอะไรวะ
เนี่ยตรงนี้มึงกั้นกันให้อยู่นะ
สุดท้ายแล้วเนี่ย
อืม โอ้โหไอ้เหี้ย
ระวังนะกูว่ามันขับรถเข้าไอ้นี่แน่เลยเข้าดีสอง
มีความเป็นไปได้วะ
เพราะกูได้ยินเสียงรถ
แม่งกูจะลงสโมก
กูได้ยินเสียงรถ
จะลงสโมกไม่ได้ลงแล้วไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้
เฮ้ยเอ้ามันอ๋อมันเกิดซ้ายขวาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
นี่ ไง
เฮ้ยพวกมึงระวังนะเว้ยเออสวย
ที่มันวางเกิดไง
และอ้อมไกลนะจุดยึดข้างล่างนะไอ้เหี้ยอย่ากันข้างบนเพลินนะไอ้เหี้ยมันวิ่งลงข้างล่างกันนะ แบ่งกำลังเฝ้าข้างล่างบ้าง
หมอว่า
จ้ะ
อยู่ล่างกันด้วยกันเถอะ
ไอ้ฝูงรถ
อยู่ล่างด้วยกันไม่ได้ดิมันต้องอยู่ข้างบนคนหนึ่งอยู่ล่างคน้
ไม่ได
ตรงนู้นเต็มเลย
ไม่งั้นไม่ครบ
เย็ดเป็ดไอ้เหี้ยมึงหันหลังให้ศัตรูมึงยืนยิงกันคอสไฟเท่ชิบหายเลยสัตว์เอ้ย
โอ้
ไอ้เหี้ย
จับ
ว่ากูต้องกลับไปสไนแล้ว
เจอประจับ
ก็บอกแล้ว
อย่างกับหนังฮอลลีวูดไอ้สัตว์
จีทีคอสไฟ
สไน ตรงที่กูปิง
แต่ไอ้ตัวคอสไฟมันเป็นศัตรูไงไอ้เหี้ยประเด็นน่ะ
ตรงที่กูปิงเลยเพื่อน
แต่อย่างนั้นแหละกูเจอประจำเลย
โห เกิดอย่างเหี้ยเลยสัตว์ข้างบนมาเกิดตายเลย ไม่มีเหี้ยอะไรด้วยโล่งจัดเลย หมอทีมนู้นมันทำหน้าที่ดีนะเว้ยเห็นปะตัวมันยังแทบไม่ลดเลยเหี้ย
โอ้ยหลังนี่ไงหลังดีสองดีสอง
จาก 239อ่ะ
อ๋อ
ดีสองเข้ามาแล้ว
กำลังไป อ้าวนี่กูดีหนึ่งนี่หว่าไอสัตว์เอ้ยเหี้ยเอ้ยดีสองยึดได้แล้วได้แล้วคืนได้แล้ว
เฮ้ยดีสอง ดีสองได้คืนเพราะว่าแม่งวิ่งออกไงควาย
ดีหนึ่งมีตัวหนึ่งเนียนอยู่
เฮ้ย ดี
โลโลโลข้างบนข้างบน
หนึ่งโดน เอ๊ะกระลอก มันมี
เฮ้ย
หน่วยกระลอก
ข้างบน
โอ้ย
ดีหนึ่งโดนแล้วน้อง
ใช้หน่วยกระลอก
ดีสองดีสองก็โดนแล้ว
หน่วยกระลอกบินอะเตรียม
เป็นเหี้ยอะไรให้กูเกิดไกลจังอะแล้วมึงจะสร้างกำแพงกั้น
โอ้
โอ้ยหลังกูไอ้เหี้ยเอ้ย
ทางออกทำเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้
โอ้โหสไนด้วยวะฝั่งนู้น
เฮ้ย ไอ้หมอนี่แม่งชุบชลา ต่างจากไอ้ตัวเหี้ยนั่น
เฮ้ยดีหนึ่ง ยื้อไว้ก่อนเอาให้ได้มากกว่านี้ดีหนึ่ง ดูดิดูดิวะ
เร็วดิ
ไม่ได้แล้วมั้งอะ เดี๋ยวนะ มึงขึ้นไปยันตรงนี้แล้วไม่โดนเพื่อนกูยิงได้ไงวะ
โอ้โอ้ โอ้
เออไอสัตว์
ดีสองดีสองเข้ามาแล้วเพื่อน
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดีหนึ่ง
ไหนไหน
ดีหนึ่งดีหนึ่งดีหนึ่งกำลัง
เบ
ดีหนึ่ง
ถอยคืน
ยไหน
ดีหนึ่งดีหนึ่งดีหนึ่ง
ดีหนึ่งดีหนึ่ง
ข้างในเลย
เน็ตซุมสไนฝั่งมันเลยเด็ก
หน้า
ฝั่งโซน
ตรงไหนวะ
กูหน้ากูไป
นู้นอ่ะ
ที่ว้าหน้ากูหน้าเออ
มันมีทนายหลายตัวเดี๋ยวเพื่อน
ใช่ใช่กูโดนฟรีมาหลายตัวแล้ว
ตบกู
มาก
ว้าตบกู
เจ๊
ขอบคุณ
ตัวเดียวใช่ไหม
มันมีสองตัวมันตายแล้ว ตายหมดแล้ว
โอ้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ ในบ้านไอ้เหี้ยข้างล่างกูมีเป็น10 คนไอ้ชิบหายเอ้ยเหี้ยเอ้ย
เออ
เออมีคนชุบ
สองตัวสองตัว
Barrage ready.
ไอ้สัตว์
โอเค
ตายละ
เอ้ยเหี้ยหลุดเก่งชิบหาย
ไอ้ขวาตรงที่เพื่อนตายไปเยอะๆนะ
หลังบ้าน หลังบ้านตรงนั้นนะมีตัวหนึ่ง เออ
ไม่อย่างตายอย่างเพื่อน
ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง แต่บ้านกูนี่มันใช้ได้วะ
เอาไงออกไง
อืมใช้ได้เลย
เออไอ้เหี้ยแม่งไม่ไหว
เข้าง่ายเข้าง่ายออกง่ายอยู่กันเป็นบ้านมันเลย โอ้ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฟ้าว้า
ฮะวัด ลงมา
เออรถถัง
ให้บอลทำยังไงบอลเป็นบ่อ
ไม่อย่างน้อยมาช่วยยิงไอ้นี่หน่อยเอาไอ้เหี้ยนี่คานมาชุบกูโง่
<laughs>
มึงก็เห็นอยู่รถถังไม่ยิงศพกูอยู่ไอ้ควาย
โง่
ดีนะไอ้เหี้ยมันเป็น SMG เหี้ยยิงไม่ค่อยเข้า
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวคนโง่
ไม่งมีแต่คนโง่ๆดีสองแตกพ่าย
เฮียดีสอง ดีสอง ฮ่าฮ่า
โอ้โห
เอ้
เฮ้ยมันเหลือแค่111
ยมีแต่
ตัวไอ้เหี้ยไปโฮดีสองเลยโอ้ไม่ทันแล้ววะ
โอ้ย ไม่แค่แล้วสิสอง
110ตัวเองแล้วเรายังเหลือจุดอยู่เลย เอาดีสองให้ได้แค่100ตัวเอง โคตรน้อยเลยเนี่ย
Strategic beacon ready to deploy.
แม่งอยู่ไหนวะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ในบ้านในบ้าน
เออ ยึดยึด
มึงยิงไม่ตาย
ตาย
ยึด
มึงจะเว้นไว้
แล้วในบ้าน
ได้ได้ได้
ทำเหี้ยอะไรล่ะชิบหาย
ยึดยึดได้ยึดอุ้ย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 
โอ้
เออ
เออ
โดนยิงเกือบตายเลยสัตว์เออบนหัว ตรงนี้ตัวหนึ่ง 90ตัวเอง90ตัว
โอ้โอ้ย
เฮ้ยของมันเอาไอ้นี่ลงนะ
ของมัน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 
ของเรายังไม่ของเราซื้อไม่ได้อะ
ของเราซื้อไม่ได้ไม่มีแต้มไอ้ที่หนึ่งแม่งเอาตังไปลงกับไอ้นี่แล้ว
มันได้ใคร
ตังไปลงกับไอ้ artillery เจเฮ งั้นกูลง artillery เลยแล้วกัน
รถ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  ปาดแม่งอย่างนี้เลยไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยเอาลงมั้งดิ70ตัวเนี่ย
เออมันก็ลง
เออว่ะ
แลกกันไปแลกกันไปไอ้เหี้ยยื้อฉุดกระชากไว้ให้นานที่สุดอะตรงเนี้ย ถ้ามันได้ไปจุดสุดท้ายเอาแค่มันเหลือแค่100ตัวเราน่าจะกันอยู่100ตัว ได้ไหมวะเนี่ยไม่น่าได้ว่ะเพื่อนเรามันเอารถมาเล่นโง่ชิบหายเลย
เออ
เออ